สวัสดีจ้า มาตัดพริกกัน อันนี้ผักสวนครัวของนานะ นี่ต้นพริกเห็นไหม มีแค่นี้ละค่ะกำลังแดงนะคะ มีสามหน่วยเนี่ยละ อันนี้จะมาตัดใบกระเทียม อันนี้ใบกระเทียมนะคะ ยังสวยเลยเนาะ อันนี้หอมนะ หอม เดี๋ยวตัดหอมก่อน เก็บกัน ตัดแต่ใบมันเสือจ้ะ เดี๋ยวตัดแต่ใบแล้วก็เอาไปใส่แจ่วไง ใส่แจ่วของเรา อันนี้เป็นหอมนะคะ แต่นี้เป็นใบกระเทียม ใบกระเทียมนี่นาก็จะชอบใส่ในส้มตำเนาะ ใส่น้ำส้มตำจังสิแซ่บจ้ะ ว่านกเจ้าบินใจเจิดนี้ หากเขานี่อยู่คนละกำไฟ คือหลายแท้ล่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ทากินน้ำตำบักฮุงอีกก่อนเนาะ แค่นี้พอแล้วนะ พอแล้วสำหรับใส่แจ่ว สำหรับใส่แจ่วหนึ่ง แค่นี้พอแล้วเนาะ สำหรับใส่แจ่วแค่นิดเดียว เดี๋ยวจะให้ดูนะ อันนี้เป็นตะไคร้ค่ะ หนา เอ่อ เอาไอ้นี่ปิดไว้เนาะ จากสีย่างจากสีหลอดบ่ดอกจากสีพ่นหนาวบ่ อันนี้มะเขือ แต่ว่ามะเขือนี่คือน่าจะโกอินเตอร์ไปแล้ว <laughs> นี่ค่ะ ไปแล้วหาเขาแล้วนะจ๊ะ ไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็น เอ่อ เป็น เป็นพริกที่เพาะไว้ พริกกับมะเขือค่ะ สองถังนี้นะ จากสิติดสัมบดอก เดี๋ยวดูก่อน มามาจ้า อันนี้นึ่งหัวปลาแซลมอนนะคะ กับผักกระรวมเนาะ สุกแล้วเดี๋ยวจะกินกัน อันฝั่งนี้คือหม้อ วิหม้อขึ้นดังแท้ <laughs> หม้อเอ่อถั่วเขียวค่ะ ต้มถั่วเขียวนะ หม้อบักใหญ่เลย เดี๋ยวรอ อันนี้สุกก็ไปกินกันจ้า ข้าวก็กำลังจะสุกนะ นี่ข้าวเหนียวที่นาอุ่นไว้นะคะ รอข้าวสุกก่อน แป๊บนึง มาจ้า อันนี้ปลา สวยงามนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเอาออกจากซึ้งของเราก่อนนะจ๊ะ เอาเอาคือห่อนเถอะทีนี้เฮ้ยเนาะก็ห่อนเถอะเนาะเทเลยกับยานมันเละเนาะโอ้ร้อนร้อนจากเตาจ้า เอาสิเละโพดละวะ จ้า อันนี้เทบึ้มนะจ๊ะ นี่ บึ้มบึ้มนะจ๊ะ หัวปลาแซลมอนนะจ๊ะ อันนี้เป็นแจ่วของเรา แจ่วน้ำหลายไปจักหน่อย เมื่อกี้เอาเอ่อ ลงไปอุ่นน้ำหนึ่งป่า เพราะว่าแจ่วต่ำไว้แต่เมื่อวานละจ้ะ เอาไปอุ่นด้วยกับนึ่งปลาแล้วน้ำมันลงไง <laughs> เดี๋ยวค่อยใส่ โอ้ใบกระเทียมกับใบหอมนะจ๊ะ เห็นไหมเนี่ย โอ้ไม่เห็นหรอ ใบกระเทียมกับใบหอม แซ่บแซ่บจ้า อืมหอม มากินกันจ้า มามาจ้า มากินข้าวกัน อุ้ยฮ้อน นี่ข้าวเหนียวร้อนๆนะจ๊ะ กับหนึ่งปลาเนาะ จิ้มแจ่วมันก็ได้ หัวปลาแซลมอน นึ่งจิ้มแจ่ว ตุ๋ยแจ่วก่อน ผักลวก สุดยอดจ้ะ ครับ ซื้อหัวปลาแซลมอนมาจาก มาจากห้างใกล้บ้านนี่แหละ ดูดิ เจลาตินนะจ๊ะ เจลาตินธรรมชาตินะจ๊ะ หัวปลาแซลมอนเขาก็จะมีวุ้นๆเนาะ วุ้นธรรมชาติ เจลาตินธรรมชาติ บักอึ ฟักทอง ส่วนนี้ก็จะ อร่อยเหมือนกันนะดูท้องเขาดิ เบิ่งเนื้อเขาแน่นะ ไผว่าหัวปลาแซลมอนบ่มีหม่องกินอ้า มันจะฝรั่งเลยล่ะ ถูกด้วยนะ เนี่ยหนึ่งยูโร หนึ่งยูโรสี่สิบมั้ง ถูกมาก หัวหนึ่งเนี่ย ถ้าต้มยำมากินได้สามมื้ออะ <laughs> ปกตินาเคยทำต้มยำเนาะ อันนี้นึ่ง เนื้อก็กินเบิดมือเบิดเว้นอ่ะ สุดยอดจ้ะ อันนี้ใบเตย ใบเตยกับตะไคร้ <laughs> นานึ่งพร้อมกันค่ะ ใบเตยกะ เอามาแต่เมืองไทยล่ะ แช่แข็งไว้ แซ่บๆ กินผักเยอะๆ จะได้ช่วยระบบขับถ่าย มันฟินหม่องได้ดูดก้างนี่แหละ อืม ก้างเขาก็จะเยอะแหละ อืม ไปถึงก้างใหญ่ๆนะ พวกเอ่อ กระดูกอ่อนนะ เพราะว่าแซลมอนนี่เขาจะมีกระดูกอ่อนตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้ ตรงแก้ม ตรงตา ตรงใดเขานี่แซ่บเบิดได้ แซลมอนอ่ะ กินได้หมด เป็นวุ้นๆ แซ่บๆเลย แต่ถ้าต้มกระดูกอ่อนก็จะเปื่อยมาหน่อยหนึ่ง มันก็จะ ก็จะจะดีกว่า แต่หนึ่งมันสิบ่เปื่อยไง มันจะไม่ค่อยเปื่อย แต่มันสิเป็นอีกฟีลหนึ่งอะค่ะ เป็นอีกฟีลหนึ่งฟีลหนึ่งอะเนาะ แซ่บคือเก่าจ้ะ พูดอะวุ้น เจลาตินธรรมชาติ ถ้ากิน หลายๆอ่ะ เลี่ยนมากเลยนะ <laughs> เพราะว่ามันมันมาก ต้องจิ้มแจ่วเผ็ดๆสมๆ เหมือนพวกน้ำจิ้มซีฟู้ดสามรสอะไรอย่างเงี้ย อืม อันนี้ แจ่วนึ่งปลาธรรมดาเนาะ อืม แก้ม แซ่บ แก้ม กับปลา กระดูกอ่อน แซ่บจ้ะ หมองกะโหลกกลางพอดี เบิดโตกว่านหมองนี่ละแซ่บกว่าหมู่ อืม วันนี้แดดนะแต่หนาว เมื่อเช้านี้ลบสองอะค่ะ ตอนนี้น่าจะหนึ่งองศาสององศานี่แหละ แต่มีแดดนะ แต่หนาว ก็เผ็ด เจ้าพริกเขียวซื่อๆกับเผ็ดเนาะ เผ็ดแต่ก็แซ่บละวะ พรุ่งนี้ วันนี้ยี่ยี่สิบเจ็ดเนาะที่นาบันทึกวิดีโอนี้ แต่พรุ่งนี้ยี่สิบแปดเปิดทำการค่ะ วันเอ่อ วันจันทร์อืม ข้าวเหนียวรักเบิร์ด <laughs> ข้าวเหนียวรักเบิร์ดจ้ะ เบิร์ดเกี่ยงอ่ะแฟน หมดแล้วจ้า หมดแล้วกระตะกัง โอเคค่ะ คลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะคะ มีต้มเอ่อ ถั่วเขียวต้มน้ำตาลรออยู่ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้นะขอตัวไป กินถั่วเขียวต้มน้ำตาลก่อน เดี๋ยวจะฝานขิงใส่น้ำจักหน่อย ฝานขิงบางๆนะ อร่อย อร่อยจริงๆค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะขอลาไปก่อนนะคะ โชคดีมีชัย สวัสดีปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากมาย สวัสดีค่ะ